รวมด้วย
รายการต่อไปรายการที่202กรรเชียง 50 เมตรขจรเกียรติพัฒนา
กรรเชียง 50 เมตร รุ่น 10 ปีชายชุดที่ 2 ลูกที่ 2 ทัดกบประกายพงศ์ขจรเกียรติพัฒนา ขจรเกียรติพัฒนา ลูกที่ 7 พฤกษ์เพิ่มหันษาดาราสมุทร
ดัง
Take your mark.
เฮ้ยเร็วกว่านี้อีกเขาไล่มาแล้ว บวกหน่อย
น้ำลายย้อย น้ำลายอะไร อย่าเพิ่งไป
ดาราสมุทร ลูกที่3อินทนัทขจรเกียรติศึกษา ลูกที่4ภูดิตขจรเกียรติพัฒนา ลูกที่5พฤกษ์ดาราสมุทรลูกที่6ภูดิตขจรเกียรตินานาชาติลูกที่7ธรรมปกขจรเกียรติพัฒนา
ยาวกุล ขจรเกียรตินานาชาติภูเก็ต
Take your mark.
พึกแม็กเลยนะ
22 ผีเสื้อ 50 เมตรรุ่น 10 ปีชายชุดที่ 2 ลูกที่ 2กันพัฒน์ทองสุวรรณดาราสมุทร ลูกที่3เมืองขจรเกียรติพัฒนา ลูกที่ 5 พฤกษ์เพิ่มหันษาดาราสมุทร ลูกที่
Take your mark.
โดดเท้ากับเพื่อนประจำ มังกรเหลี่ยมอยู่ ที่กำลัง ไปเลยเพิกไปเลย ไปเลย ไปเองไปเอง หมดแรงแล้วเพิกเร็ว แหม ดูท่าสุดท้าย แต่รองเท้ารองเท้าอยู่นู่น
ธรรมปกขจรเกียรติพัฒนา ลู่ที่ 6ภูดิตขจรเกียรตินานาชาติ รายการที่2 3
ลู่ที่ 5 ปกป้องคำหอมสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ลู่ที่ 6 ปณิธานยงประเดิมขจรเกียรติพัฒนา
ลู่ที่ 4พฤกษ์เพิ่มหรรษาดาราสมุทร ลู่ที่ 5
Take your mark.
เพิกเร็วกว่านี้อีกเพิก แรงไม่มี ได้35พึกเร่งได้แล้วพึกเร่งเลย เร่งอีก เร็วหน่อย speed เลย ไปเลยพึก ไปเลย ไปอีก ไม่ต้องหายใจ ไปเลย ดูมังกรก่อน ขึ้นมาดู นั่น56 56มังกรแรงไม่
ลำดับที่ 3 ภูดิตสองเมือง โรงเรียนขจรเกียรติพัฒนาค่ะ
ขึ้นเลยครับขึ้นเลย
ลำดับที่ 2 กันตพัฒน์ทองสุวรรณ โรงเรียนดาราสมุทร
แน่นอน มังกรมองกล้องเลยครับ
และลำดับที่ 1 Pruek Hunsa โรงเรียนดาราสมุทร
พึกทางนี้ครับพึก ขอบคุณครับ
แล้วเชิญนะครับถ่ายรูปรวมมาเชิญครับผอครับ ตามนั้นเลย
ลำดับต่อไปจะเป็นการมอบถ้วยรางวัล
ขยับเข้าไป นี่มันนั่งข้างหน้าไม่ได้ ขอเสก ไปอยู่ข้างหลัง